สวัสดีครับหมอดูในตำนานนะครับผมลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภนะครับในวันพรุ่งนี้หรือว่าในช่วงนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ มีวาระแห่งชาติอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภกันนะครับไปดูรูปของดวงกลมของดวงดาวหรือว่าดาวจรในวันพรุ่งนี้กันดาวจรในวันพรุ่งนี้นั้นดาวจันทร์จะอยู่ที่ลัคนาราศีเมถุนนะครับลัคนาราศีเมถุนจะมีดาวจันทร์จรอยู่นะครับผมราศีเมถุนก็คือมู่หลานเทวีนะครับขอซูมนิดนึงครับโอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าตำแหน่งของตนุของเขานะครับจะสังเกตเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำนายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาดูดาวที่เป็นดาวก๊กโจรก็ได้นะครับดาวก๊กโจรก็ได้แต่3 6 7 8อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นดาวเกตที่แบบว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับหรือพรุ่งนี้ดาวจันทร์ ไปกระตุ้นที่เรือนอะไรของคุณนะครับประมาณนี้เนาะคือศาสตร์ของโหราศาสตร์เนี่ยเขาสามารถที่จะทำนายได้จากดวงดาวหลายๆดวงด้วยกันนะครับเราก็ค่อยๆดูกันไปว่ามันไปตกเรือนอะไรนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะดูจากดาวจันทร์เป็นหลักเลยนะครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นดาวอังคารที่อยู่ในเรือนของลัคนาของคนราศีเมถุนนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยโอ้โหดาวย้ายมาละทั้งยวงเนี่ย1 4 6 8 ตกวินาศหมดเลยการเงินก็ตกเสียการเจรจาค้าขายก็เสียกันยาวๆการงานใช่ไหมครับตำแหน่งการงานหรือความรับผิดชอบความมีเกียรติก็ไปตกวินาศอีกนะครับก็ยังไงคนลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ดาวเกตจะไปอยู่ตรงไหนของเขาครับดาวเกตเขาก็จะไปอยู่ในเรือนของพันธุการขวนขวายหานะครับการขวนขวายหาแต่ดาวพฤหัสเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะละเวลาที่ออกพรุ่งนี้นะครับเมื่อวางนวางแล้วจะอยู่ในเรือนของราศี พิจิกนะครับจะเป็นเวลาที่ออกนะครับมันจะเป็นซอยย่อยลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนครับพรุ่งนี้นะครับดาวจันทร์อยู่ในลัคนาของคุณมีดาวอังคารอยู่ใช่ไหมครับมีดาวอังคารความกล้าความขยันอยู่นะครับแล้วก็เป็น30ด้วยก็คือการทำเพื่อคนอื่นเขาเนาะประมาณนั้นนะครับไพ่ที่ได้ออกมา The Fortune ครับหรือว่า Wheel of the Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกงกรรมกงเกวียนนะครับผมเป็นไปตามกงล้อของเวลานะครับไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับ Wheel of the Fortune อะวงกลมก็ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วเนาะขยันก็ได้เงินนะครับ ประมาณนี้พรุ่งนี้ถ้าแบบขยัน ซื้อเยอะๆซื้อ เนาะอาจจะได้ก็ได้ เพราะว่ามันมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะของคุณนะครับ แต่มฤตยูก็ไปมีนวางอยู่ในเรือนของอลินะครับ เพราะนั้นบางทีพรุ่งนี้อาจจะต้องวิ่งเต้นเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้ายังไงแล้วเนี่ยก็ให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรมก็แล้วกันดีไหมครับ ประมาณนั้นเนาะคือแบบว่าอย่าไปอะไรมากมายช่วงนี้บางทีเศรษฐกิจมันไม่ดีเราก็ไปคาดหวังนะครับ บางทีเราก็ไปคาดหวังว่าเฮ้ยวาระแห่งชาติฉันจะต้องได้ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ บางทีเราไปคาดหวังอะไรมากมาย เกตมันอยู่ในเรือนของพันธุนี่ไงครับ อังคารคือความกล้าความขยันถูกไหมครับ แต่ศุกร์พุธอาทิตย์ราหู โอ้ ไปตกวินาศหมดเลย ใช่ไหมครับ เพราะนั้นคนลัคนาราศีเมถุนครับ ก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเนาะทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะครับ เป็น Wheel of the Fortune นะครับ ไปดูต่อลัคนาราศีต่อไปของเราคือราศีกรกฎนะครับ ลัคนาราศีกรกฎเอง ดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับ ไปอยู่ในเรือนของวินาศพรุ่งนี้อาจจะแบบว่า ต้องไปซื้อที่ไกลได้ไหมต้องเดินทางไกลได้ไหมเพราะว่ามันมีดาวอังคารคือการเดินทางอยู่ คนลัคนาราศีกรกฎเองพรุ่งนี้อาจจะอยู่ไม่ติดที่อาจจะมีเรื่องต้องตามทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับผู้หญิงทำเรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้าง มีดาวเกตเข้าอยู่ในเรือนลาภะละเป็นลาภผล เป็นศาสตร์ชะนะครับ เป็นศาสตร์ชะ แต่สังเกตว่า 1 4 6 8ไอ้ยา ทั้งดวงตกลาภะมีลาภในเรื่องของการเงิน นะครับ happy in การเงิน การงาน การเจรจา แต่อาจจะมีปัญหาสุขภาพก็เป็นได้นะครับ เพราะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎครับ บางสิ่งที่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็นเนาะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นจริง The Moon นะครับ การจินตนาการหรือการที่มโนไปเองนะครับ ไพ่หมายเลข 1818 ออกไปแล้วเนาะอาจจะตีความว่ามูลคืออะไร ความฝันเลขในความฝันนั่นเองนะครับ เลขในความฝันของคุณก็ได้ อันนี้คล้ายๆ2ไหมนะ ลองดูแล้วกันคนลัคนาราศีกรกฎพรุ่งนี้ดาวไปอยู่ในเรือนของวินาศกระตุ้นวินาศนะครับ แต่ว่าเวลาออกอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับ แล้วเล็งกลับไปที่นี่ 6418 ที่อยู่ในเรือนของลาภะเกตก็มาทำตีโกนส่งเสริมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกรกฎอาจจะได้ลาภในช่วงนี้นะครับ แต่เวลาอาจจะแบบไม่อำนวยเท่านั้นเอง แต่อย่างที่บอกครับว่าการทำนายตามกฎเกณฑ์อย่างเงี้ย ปัจจุบันมันใช้ไม่ได้ละ มันอาจจะ มันอาจจะใช้ไม่ได้ถ้าสมมติว่าคุณไปซื้อตั้งแต่วันที่มันตกลาภะได้ป่ะประมาณนั้นหรือว่าได้หวยเด็ดหวยดังมาจากช่องอะไรก็ไม่รู้อะเนาะที่เขาทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองไปดูก่อนแล้วกันนะไปต่อที่ลาภะนะครับเรือนลาภะของเรานั้นก็คือเรือนของราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์มิลาเทวีของเราหรือน้องมิล่าของเรานะครับราศีสิงห์เองดาวจันทร์กระตุ้นลาภะดาวเกตอยู่ในเรือนกระดุมพระดาวศุกร์อยู่ในเรือนของกัมมะนะครับดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวราหูกัมมะทั้งหมดนะครับดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนของปัตตนิโอ้โหสุภะคิดมากคิดเยอะนะครับแล้วก็มาอยู่ณวางของพันธุด้วยนะครับดาวที่เสียคือดาวเสาร์ดวงเดียวเพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ครับมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลาภเช่นเดียวกันเนาะพรุ่งนี้ก็อาจจะเดินทางอยู่ไม่ติดได้เช่นเดียวกันนะครับไพ่ที่ได้ออกมาคือนี่ครับ8เหรียญนะครับ8เหรียญงานใหม่ตำแหน่งใหม่การขึ้นเงินเดือนหรือรางวัลนะครับไพ่อันนี้มันเป็นเหรียญเป็นรูปเงินแล้วก็คูณ3โอ้โหเนาะคูณ3คูณ3ขาป่ะหรือคูณ6กับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะนั้นต้องเต่งโต๊ดใช่ป่ะ คูณ3ส่วนใหญ่ก็คูณ50 50คูณ50เนาะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ครับมีล่าสามารถที่จะซื้อได้เพราะว่าดาวของคุณดีหมดเลยแล้วเกตอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนี่ยมันก็แปลว่ามันก็อาจจะมีการเงินเข้ามาอะไรประมาณนี้ได้ไหมครับได้นะครับ6ก็เป็นกรรมะของคุณนะเพราะนั้นถือว่าราศีสิงห์ครับเข้าสู่ในเรือนของลาภะดีครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกันนะครับอลิสาเทวีนะครับหรืออลิสนะครับผมคนลัคนาราศีกันครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับดาวอะไรทับคุณครับดาวเกตครับปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับมีอะไรที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นมานะครับประมาณนี้เนาะไอเดียสร้างสรรค์ก็ได้หรือปัจจุบันทันด่วนก็ได้นะครับแต่ว่ามันไปทำตีโกนกันแบบนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือการเปลี่ยนแปลงการย้ายที่ ย้ายตำแหน่งเกิดขึ้นได้ไหมได้เพราะว่ามี18อยู่ตรงนี้นะครับมี146คนของประชาชนอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วทั้งหมดอยู่ในเรื่องของสุภะความสุขความเจริญก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหรืออาจจะเสียเงินได้อยู่นะครับทีนี้ดาวจันทร์ไปกระตุ้นในเรื่องของกัมมะถ้าไม่ทำไม่ขยันมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคนลัคนาราศีกันเองอลิสนั้นถือว่าก็โอเคอยู่ดาวที่เสียมีอยู่2ดวงคือ50ผู้ใหญ่แก่ๆผู้ใหญ่เก่าๆโรคเรื้อรังโรคเก่าๆโรคเกี่ยวกับดาวพฤหัสนะครับพวกนี้ต้องระวังเอาไว้นะครับคนลัคนาราศีกันเลยได้ไพ่ดำออกมานะครับไพ่ดำก็ไปส่องกันเองแล้วกันไพ่ดำก็แปลว่าอะไร ไปหาตัวเลขในที่มืดๆละกันนะหรือว่าซื้อตอนดึกๆดีไหมตอนนี้ดึกแล้วซื้อได้เลยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับไพ่ดำออกมาไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับก็อาจจะแบบว่า เกตก็คือความคิดเนาะอาจจะคิดไปคิดมาเยอะแยะมากมายประมาณนั้นนะครับไปลอกใครดีครับไปลอก ไปลอกเพื่อไม่ดีไปลอกเสาดีไหม ลอกตัวเองนั่นแหละนะครับลอกตัวเองนั่นแหละเพราะเกตคือคุณเองอาจจะคิดเยอะไงคิดเยอะแล้วก็จะกลายเป็น อนันต์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นอยากซื้ออะไรก็ซื้อไปครับเนาะอยู่ในเรื่องของกัมมะเท่านั้นเองนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีตุลนะครับมาเวลของเรานะครับกัปตันมาเวลเราของเราเนี่ยครับดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดทำตีโกนกันเป็น2 3 5ด้วยก็ถือว่า อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรดีๆเข้ามามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณนะครับประมาณนี้เนาะแต่พอดูรูปดาวที่เหลือแล้วเนี่ยโอ้การงานการเงินความรักเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีความเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของคนที่บ้านด้วยอะไรนะเนี่ยนะครับไพ่ที่ได้ออกมาของเธอคือ แต่เธอได้99เหรียญโอ้โหแสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเพราะว่าเราจะสังเกตว่าจันทร์ไปอยู่ในเรือนของสุภะของเขานะครับแต่ดาวที่เหลือเนี่ยมันคือดาวทั้งช่วงเวลา ดาวที่เหลือนั้นคือดาวทั้งช่วงเวลาว่าอาจจะมีการเสียเงินอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาได้ไหมได้นะครับต้องระวังแต่พรุ่งนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภ99เหรียญเลยนะประมาณนี้เหมือนกับไพ่ขององค์แม่ที่จับออกมาเลยนะครับไพ่ใบนี้ไปต่อที่ลัคนาราศีอะไรเอ่ยพิจิกครับพิจิกเองนี้นะครับThe Bike นะครับก็ดาวจันทร์ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของมรณะเนาะช่วงนี้อาจจะขี้เกียจอาจจะแบบว่าไม่ค่อยอยากจะไปไหนอะไรประมาณนี้ความกล้าความขยันลดน้อยถอยลงไปนะครับแต่ช่วงนี้เห็นสังเกตเห็นไหมครับ6การเงินเข้าปัตตนิการเจรจาเข้าปัตตนิการงานเข้าปัตตนิคนหูเบาเข้าปัตตนินะครับดาวเกตอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลนะครับมีการทำตีโกนแบบตีโกนส่งเสริมกันเกิดขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกด้วยโอ้มันน่าจะดีนะมันน่าจะดีนะในช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกดาวที่แย่อาจจะเป็นเรื่องของความกล้าความขยันหรือเกี่ยวกับเรื่องของขาเกี่ยวกับเรื่องของลมนะครับก็ต้องระวังเอาไว้แล้วก็เป็นโรคเก่าๆอะไรเนี้ยตามโรคกรรมเก่าประมาณนี้นะครับก็ไปดูกันครับเขาบอกว่าอาจจะเป็น2คทา2คทาเองแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็หมายความว่ามันเป็นเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนกันนะครับการเป็นหุ้นส่วนกันแต่ไพ่ของ ซิลิคอนดาวขององค์แม่จิมิเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะของสองทาง สองทางให้เลือกนะครับเป็นสองทางให้เลือกเอ๊ะจะไปซ้ายไปขวาเหมือนกับพี่ใหม่เจริญเทมปุระนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีคล้ายๆเลข2ด้วยหรืองูไม่รู้นะครับเอ้ยอาจจะเจอคู่ก็เป็นไปได้ใช่ไหมเพราะเจองูเราก็ต้อง เนาะ ตีงูให้มันตายเนาะจะได้อยู่เป็นโสดกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณอาจจะมีโชคลาภได้อยู่เหมือนกันได้จากดาวเกตนะช่วงนี้อาจจะมีโชคลาภได้จากดาวเกตแต่พรุ่งนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าอยู่ในเรือนของมรณะอะไรประมาณนี้นะครับแต่มรณะมันเขาบอกว่าดีใหม่ๆแล้วมันค่อยจืดจางหายไปนะครับเพราะนั้นตรงนี้บางทีทำนายออกมาแล้วมันอาจจะไม่ได้ตรงเพราะว่าบางทีอ่ะอย่างที่บอกครับคนจะถูกมันก็ถูกแหละนะครับประมาณนั้นเนาะอ่ะไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีธนูครับดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับผมมีความอังคารคือความกล้าความขยันอยู่นะครับแต่ดาวที่เหลือตกอลิทั้งยวงนะครับ1468ตกอลิทั้งยวงเลยเนาะแล้วก็เป็นตีโกนเท่ากับด้วยทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเกตอยู่ในเรือนของกัมมะการใช้ไอเดียการใช้ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆนานานะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีธนูครับช่วงนี้เองพรุ่งนี้เองอาจจะมีเกณฑ์พรุ่งนี้นะอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะครับแต่ในช่วงนี้ยาวๆอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเงินการงานความรักการเจรจาเนาะใช้ความรู้ความสามารถเยอะหน่อยหนึ่งแล้วก็ต้องติดต่อผู้ใหญ่เก่าๆด้วยนะครับไพ่ที่ได้ของเธอออกมาคือเป็นควีนเหรียญนะครับก็คือราชินีเหรียญอย่างที่บอกครับราชินีเหรียญเธอเองก็คือเรื่องการเงินแหละนะครับเรื่องการเงินเรื่องของการที่จะจับจ่ายใช้สอยต่างๆนานานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์นักต่อรองเรื่องเงินเงินทองทองบางทีมองหน้าเห็นหน้านางแล้วนางดูเครียดดูกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในช่วงนี้นะครับประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็ระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็ตกปัตตานีพรุ่งนี้ซื้อได้นะครับแต่ช่วงยาวๆอาจจะแบบว่าดูแลเรื่องของการเงินของคุณให้ดีนะครับคนลัคนาราศีมังกรครับดาหน้าของเรานะครับก็ดาวตกอยู่ในเรือนของอลิดาวจันทร์พรุ่งนี้กระตุ้นเรือนอลิอุปสรรคศัตรูแต่คำว่าอลิเนี่ยมันแปลว่าอาจจะมีอุปสรรคมีศัตรูอยากจะซื้อแต่โอ้ยแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาประดังเข้ามาทำให้ซื้อไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นถ้าซื้อก่อนหน้านี้ไปแล้วก็จบถูกไหมครับแล้วก็ไม่ต้องรอเลขเอาเลขอันใช่ไหมบางคนบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อพอเช้าเขาจุดธูปเรียบร้อยปุ๊บมาเอาอันเพิ่มไอ้เลขที่เราจะซื้อคืนนี้ไปเลยนะครับถ้าคิดว่าจะซื้ออะไรก็ซื้อคืนนี้ไปเลยเพราะมีเพจที่เขามีเลขเด็ดเลขดังเขาทำตัวเลขออกมาให้แล้วอยากซื้ออะไรซื้อไปเลยนะครับผม นั่นแหละนะตามนั้นแหละเนาะโปรโมทหลายรอบละนะครับ 4 6 1 8 ตกอยู่ในเรือนของปุตตะเรื่องของบริวารทั้งหมดที่จะต้องจัดการการเงินการงานความรักนะครับเรื่องของการเจรจานะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของขาการเดินทางโรคลมเนาะป้าบางคนก็จะเป็นลมเมื่อวานจะต้องให้สามีไปรับที่สะพานลอยนะครับประมาณนั้นสืบมาแบบนั้น7หนักเหนื่อยใช่ไหมเกตคิดมากคิดเยอะนะครับเนาะแต่พฤหัสก็ยังอยู่ในเรือนกระดุมพระช่วยนางอยู่นะครับไปดูที่ไพ่ของไดอาน่าไดอาน่าบอกว่าได้4คทา4คทาก็คือเรื่องของความมั่นคงนะครับเรื่องของความมั่นคงแต่หน้าไพ่ของจิมิเองเนี่ยมันดูเหมือนการกักตัวยังไงชอบกลนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกองอยู่ตรงพื้นหมดเลยเหมือนนางอาจจะแบบว่ากลายเป็น มองหาอะไรที่มากกว่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับมองหาความต้องการของนางนะครับถึงแม้ว่าสี่คทาเนี่ยตามไพ่หลักของเวทไรเดอร์เนี่ยเขาจะแปลว่าเป็นไพ่แห่งความมั่นคงกันอย่างรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มองแล้วเนี่ยเหมือนกับทำไมล่ะเศษกระดาษเหรียญเงินดอกกุหลาบความบริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยทำไมมันตกอยู่ที่พื้นหมดเลยใช่ไหมมันเป็นไปได้ที่แบบว่านางอาจจะมองอะไรที่เป็นเป้าหมายใหญ่ๆมากกว่านี้ก็ได้นะครับลัคนาราศีมังกรเนาะไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุมรอลัคคบเทวีของเรานะครับผมดาวอยู่ในเรือนของปุตตะให้บริวารซื้อหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ โชคลาภค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าดูดาวเกตแล้วยังตกอยู่ในเรือนของมรณะใช่ไหมครับแต่ว่า6 4 1 ตกอยู่ในเรือนของ พันธุใช่ไหมตนุกระดุมภาสัจจะพันธุแปลว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการขายบ้านการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติที่สามารถขายได้อะไรประมาณนี้แล้วผู้ใหญ่ก็มาสนับสนุนคุณอยู่นะครับประมาณนี้เนาะแต่ระวังปัญหาเรื่องแม่เรื่องของผู้หญิงเอาไว้นะครับคนลัคนาราศีกุมนะครับแล้วลัคเทวีของเราออกมาเป็น9ดาบเลย9ดาบกลายเป็นเหมือนฝันร้ายนะครับต้องหาใครมาโอบกอดเพื่อที่จะปลอบประโลมใจนะครับประมาณนี้เนาะไพ่ของนางก็จะประมาณแบบตีความไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าเขาเป็นเหมือนซิลิคอนดาวนะครับเป็นแบบสายอินดี้นิดนึงนะครับ9ดาบคือการฝันร้ายใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าฝันถึงเรื่องความตายฝันถึงเรื่องอะไรที่ปวดร้าวลองเอาตัวเลขพวกนั้นอะ เนาะมาใช้ดูดีไหมประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของปุตตะมันก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีมีนครับ นะครับแฮร์ ฮาร์เลควินเทวีของเราก็อยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมครับอังคารอยู่ในเรือนของพันธุจันทร์อยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาเองอาจจะแบบดูเลขที่บ้านได้ไหมหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ต้องเดินทางไปเดินทางมาก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็การเงินอยู่ในเรือนของสัจจะความรักการเจรจาการงาน ถือว่าตรงนี้ดีและเกตอยู่ในเรือนของปัตตนิด้วยอาจจะมีลาภจากคู่ครองหุ้นส่วนของคุณได้ไหมได้นะครับแล้วเสาก็อยู่ในเรือนของลาภะลาภใหญ่ได้ไหมเป็นตีโกนส่งเสริมกันนะครับแต่มันก็เป็น768คือเป็นก๊กโจรและมี67คือเรื่องของการสูญเสีย ได้ด้วยเช่นเดียวกัน184ระวังเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟไว้นิดนึงอารมณ์เสียเกี่ยวกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเองมาตกอยู่ในเรือนของ วินาศนะครับเรื่องของสุขภาพต้องระวังเอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับเพราะนั้นไพ่ที่ได้ออกมาของคนลัคนาราศีมีนครับ The Sun ครับผมโอ้นะก็อาจจะโชติช่วงชัชวาลเพราะอะไรเอ่ย1468อยู่ในเรือนที่ดีดาวที่เสียมีแค่ดาวพฤหัสดวงเดียวนะครับเพราะนั้นพรุ่งนี้อยู่ในเรือนของพันธุให้คนที่บ้านซื้อให้ปัตตนิซื้อเนาะให้แม่ซื้อเพราะแม่เป็นลาภะอยู่อะไรประมาณให้ผู้หญิงเป็นคนซื้อหรือจันทร์ก็เป็นบริวารเหมือนกันก็ให้บริวารบอกเลขให้เรานะครับประมาณนั้นไปต่อที่สหัชชะนั่นคือราศีเมษนะครับชูสีไทเฮาของเรานะครับดาวถามว่าดาวจันทร์อยู่ไหนอยู่ในเรื่องของสัจจะคนรอบข้างเอาเลขของคนรอบข้างนี่แหละนะครับแล้วก็อาจจะมี5พฤหัสคนผู้ใหญ่มาให้เลขเราได้ไหมประมาณนี้นะครับเกตอยู่ในเรือนของอลินะเกตอยู่ในเรือนของอลิแล้วก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคที่แบบคาดไม่ถึง1468ตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระมีการโยกย้ายเงินนะครับมีการโยกย้ายเงินเล่นแร่แปรธาตุเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ถือว่า6มากระดุมพระ4มาอยู่ในเรือนของ กระดุมพระเช่นเดียวกันการเจรจาการค้าขายแล้ว6เองที่อยู่ตรงนี้คืออะไรครับเกษตรบดีด้วย ถือว่าดีครับถือว่าดีไพ่ล่ะไพ่ออกมานี่เลยนะไพ่ออกมาเป็นใบนี้คือ6ถ้วย6ถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นการแบ่งเงินกันนะครับเป็นการแบ่งเงินกันแต่ของจิมิเนี่ยเขาเหมือนกับโอ้โหพญานาคตัวเมียพุ่งขึ้นมาเลยแล้วก็แบบแสงอาทิตย์แสดงว่านางจะได้รับส่วนแบ่งนะครับนางจะได้รับส่วนแบ่งนั่นเองนะครับถือว่าดีครับนะสหัชชะไปดูก็หุ้นกับเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนซื้อประมาณนี้นะครับไปดูลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีสุดท้ายของเรานะดาวจันทร์อยู่ในเรือนของกระดุมพระก็คือการเงินอยู่แล้วความกล้าความขยันแล้วตัวเองมี6มี4มี1มี8เต็มลัคนาเลยถือว่า น่าจะดีถือว่าน่าจะดีนะแล้วตรงนี้ก็ทำตีโกน ส่งเสริมนะครับทำตีโกนส่งเสริมเข้าหาตัวเองด้วยนะครับการเงินมาความรักมาการงานมาการเจรจาค้าขายเก่าๆกลับเข้ามานะครับคนลัคนาราศีพฤษภเองถือว่าในเดือนนี้น่าจะดีนะแต่อาจจะยุ่งวุ่นวายเพราะว่าดาวมันเยอะนะครับไพ่ที่ได้ออกมาของเธอคือ The Fool ครับก็ลองผิดลองถูกนะครับประมาณนี้หรือว่าอะไรที่ไม่ควรเสี่ยงเนาะอะไรที่ไม่ควรเสี่ยงก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูแล้วคิดว่าเลขตัวไหนมันโอเคกับเราเราก็ซื้อตัวนั้นนะครับประมาณนั้นนั่นเองนี่คือ พรุ่งนี้ใครจะมีโชคลาภแล้วก็ดวง โดยย่อในช่วงนี้เองนะครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับสวัสดีครับ